สวัสดีครับทุกๆคน สำหรับใน อี พี นี้นะครับก็ยังอยู่กันที่ การฝึกอบรมนะครับ กลุ่มน้องๆที่ เข้ามารับการฝึกในหน่วยนะครับ ก็ให้ความรู้เท่ากับให้ชีวิตครับ เรา ส่งต่อความรู้หลากหลายนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ให้กับเด็กๆที่ มีโอกาสได้เข้ามา ฝึกอบรมในหน่วยนะครับ ใน อี พี นี้ก็ยังอยู่ที่ในเรื่องของ การเอาตัวรอดนะครับจาก งูนะครับ ซึ่ง เรา ก็ได้ดูในเรื่องของความ ความเชื่องไปแล้วนะฮะสำหรับในรอบนี้นะครับ ก็จะให้มาดูสัญชาตญาณ งูจริงๆนะครับ ก็เช่น งูที่ยังไม่ได้ผ่านการ ละลายพฤติกรรมนะครับ ประเภทงูเห่าแล้วก็ งูจงอางที่ ดูดูกันด้วยนะครับ ก็เหมือนเคยครับ กัปตันสเน็ก มาให้น้องๆได้รับชมกันครับ
เอ้ย เอ้ย
ผัดเผ็ดอร่อยนะเนี่ยผัดเผ็ดอ่ะ
อ่ะอ่ะสิ จัดเลย
เป็นลูกตาเลย ธรรมดาน้องวัว
เอาขู่ต้องอย่างนี้แหละต้องขู่กัน เฮ้ยตามกล้องเล่นกล้องเล่นกล้องตอนนี้เขาเล่นกล้องอยู่
ใครชอบกล้อง
อ่าใจเย็นอันนี้คืองูเห่าดอกจันนักเรียน งูเห่าดอกจัน เห่าเห่าดอกจันเนี่ยมีพิษไหมนักเรียนมีพิษไหม มันพิษทำลายระบบอะไร
เฮ้ยกูยังไม่มีประสาท ไม่มีประสาทหรอก
ถ้าเราสังเกตนะครับ
เฮ้ยอย่าหนีกันสิสู้กันก่อน
งูเขาก็
มาสู้กันก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นจะหนี
ต่อสู้ นะครับ ก็เพื่อเพียงเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นเองนะครับ
อืมจะแดกกันหรอก
เป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอดของเขา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
จริงๆแล้ว ลองสังเกตนะครับ ถ้า กัปตันไม่ไปแตะตัวไม่ไปจับหางเขาไว้เขาก็หนีครับเห็นไหมครับ
เป็นไงเสียงดีไหม
นี่คือ
จับหางไว้นะ
ธรรมชาติของเขาเลย ดังนั้นเราอาจจะ
เข้ามาเข้ามาใกล้ๆจับหางไว้เข้ามาใกล้เราจะยกหัวขึ้น
ได้เห็น พฤติกรรมตอนเขาฉกเข้าอะไรเนี่ยเราก็เลยตีความว่า
เออยกหัวขึ้นใกล้ๆใกล้
งูเห่าเนี่ย นะครับ จะเป็นเป็นงูที่ดุร้ายจริงๆมันก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่ พยายามที่จะเอาตัวรอด นะครับ โดยการจริงๆแล้วเขาก็หาอาหารทั่วไปครับ เช่นพวกหนู
อยากเห็นหน้าเด็กตกใจเอาครู
นะ หรือว่าเป็นคางคกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะกินสัตว์ประเภทนี้
ครูอยากเห็นหน้าเด็กตกใจ
นะ เพราะฉะนั้นลองลองนึกดูก็ครับว่า
เฮ้ยไปไหน
เขาไม่มาทำร้ายคน นะเพื่อ
มานี่
เพื่ออะไร
มานี่
มีแต่หนีครับแต่ที่โดนกัดบ่อยๆนั่นก็คือว่า
เฮ้ยจะไปไหนแล้ว
ที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยมันมีอาหารของเขา นะครับก็มีคางคกอยู่มีหนูอยู่เขาก็มาหากินแล้ว
จะไปไหนแล้ว
ในช่วงพบค่ำอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็อาจจะไปเผลอไปเหยียบ
เอก
หางไปเหยียบตัวเขาให้ด้วยสัญชาตญาณครับ เหมือนเขาถูกทำร้ายเขาก็ต้องฉกกัด นะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเตือนศัตรูที่มาเหยียบนั่นแหละนะครับ จริงๆแล้ว งูเห่าเป็นงูที่ห่วงพิษนะครับไม่ปล่อยพิษง่ายๆนะครับ นะฮะอันนี้ก็สาธิตให้ดูว่าอ่าจริงๆเขาก็หนีมาดูตัวต่อไปครับ เจ้านี่ จงอางตัวที่เอ่อยังมีสัญชาตญาณเดิมอยู่ หลายๆท่านก็มีคอมเมนต์นะครับว่า ไม่มีจงอางเชื่อง มีแต่จงอางป่วย เอ่ออะไรนะขาด สัญชาตญาณอะไรประมาณนี้ครับก็ เอ่อ ก็อยู่ที่ความเข้าใจนะครับ อย่างที่เราเลี้ยงเชื่องไว้ สี่ตัวนี่ จริงๆแล้วนะครับก็ ถามว่าเขาก็ป่วยมาแล้วแหละนะมีการบาดเจ็บใช่ครับ จากที่มีการจับด้วยบ่วงบ้าง นะครับ เจ็บที่คอครับว่าโดนเชือกรัดที่คอ กัปตันก็มาเลี้ยง จำเป็นที่จะต้องสัมผัสเขาบ่อยก็คือต้องจับมาทายา นะครับให้ยาแก้อักเสบบ้างอะไรบ้างต้องจับตัวแล้วก็เอายาทาภายนอกบ้าง นะครับ บ่อยๆเข้า ตามความเชื่อนะครับผมว่ามันคือความคุ้นเคย นะครับเป็นความคุ้นเคยมากกว่าเพราะว่าหลังจากเขาหาย ก็กลายเป็นงูเชื่อง ที่เรารู้กันในนามของเจ้าชิโร่นะครับ แต่นี่ยังเป็น ตัวนี้ยังดุเหมือนเดิม ถามว่ามีขั้นตอนอื่นต่อไหม ที่จะทำให้เขาเชื่องนอกจากการ จับตัวบ่อยๆทายงทายา ก็คือสัมผัสให้บ่อยขึ้นครับเวลาหายแล้วนะเท่าที่เรา สังเกต การ กระทำของของกัปตันงูนะครับที่ทำให้งูเชื่องก็คือ เมื่อเขาเริ่มเชื่อง ก็จะสัมผัสเขาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจน จับมา อยู่กับตัวตลอด อ่าไปไหนไปด้วยนะครับ เขาก็จะคุ้นเคยกับสิ่งรอบๆตัว เริ่มจากตัวกัปตันสเน็กก่อนแล้วก็ สิ่งรอบๆข้าง เห็นไหมฮะแม้กระทั่งจงอางที่เราบอกโอ้โหเป็นราชาแห่งงูเลย เขาก็หนีเหมือนกัน นะครับเขาก็หนีเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ ไล่ควบ เอ่อที่จะฉกคนเอาเป็นเอาตายไม่ใช่ครับ อาจจะมีข่าวว่าโอ้จงอางดุมากเลย ไม่ไปไหนเลยเจอคนก็ไล่ควบอันนั้นก็อาจจะก็หวงไข่อะไรประมาณนี้ครับเขาอาจจะมีไข่ เขาก็จะหวงเป็นธรรมดา นี่ก็ขับไล่เฝ้าดูแล้วก็ ไล่ สิ่งที่มันเคลื่อนไหวนะไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์อื่นก็แล้วแต่เนี่ยเขามองว่าเป็นภัยต่อ ต่อไข่เขาเขาก็จะ ควบนั่นแหละครับ นะแต่สังเกตดู เนี่ยเขาก็หนีเห็นครับ พอจับหาง อ่าเขาก็ต้องวกเข้ามาเพื่อที่จะขับไล่ละเพราะเขารู้แล้วเขาไปไม่ได้ นะ ลองอยู่เฉยๆเขาก็จะเลื้อยหนีไปเองครับนะสังเกตเห็นไหมครับ ปล่อยหางเขาก็ไปต่อ นะเพราะฉะนั้น โดยสรุปนะครับ จงอางหรือว่างูงูที่กัดคนงูเห่างูจงอาง เขาก็มีสัญชาตญาณ การเอาตัวรอดของเขานั่นแหละนะครับป้องกันตัวเอง ขับไล่ศัตรูที่คิดว่าเข้ามาคุกคามนะครับประมาณนี้ เพราะว่าเรามนุษย์ไม่ใช่อาหารของ งูจงอางครับงูจงอางเป็น งูที่กินงูอื่น เป็นอาหารนะครับเป็นประเภทงูสิงงูทั่วๆไปงูงูเห่าได้หมดแต่เขาไม่กินพวกเดียวกัน <laughs> อันนี้ อันนี้ก็ เอ่อ ก็เป็นวิธีหนึ่งในการ เขาเรียกอะไรนะในการเอ่อไล่ศัตรูครับเขาจะอื้อนั่นแหละ <laughs> เขาจะอื้อซึ่งอื้อโอ้โหเหม็นมากนะครับ ใครเคย เคยสัมผัสงูจงอางจะรู้ว่าโอ้โหกลิ่นของอื้อของ ของงูจงอางนี่เหม็นฉุนโอ้ นะครับ เวลาเขาถูกควบคุมตัวไปเนี่ยเขาก็จะ สักพักหนึ่งเขาก็จะปล่อย อื้อออกมาเพื่อเพื่ออะไรอาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการ ทำให้ศัตรูปล่อยเขาไหมอะไรประมาณนั้นนะครับที่เรา สังเกตพฤติกรรมเขามานะครับ
ปล่อยแล้ว ต้องรีบทักมือนะเดี๋ยวมันจะติดมาใช่ป่ะ ถ้าทักช้า โอเคไหม
ทีนี้เรามาดูตัวนี้ครับ จงอางเหมือนกันอ่า สีอาจจะแตกต่างเพราะว่าเขาเพิ่งลอกคราบมาอืม อ่าตัวนี้เจ้าบิ๊กฟุตนี่นะครับ ทำไมดูอ่าทำไมดูเชื่องอ่า อันนี้ อยู่ประมาณระดับที่สองนะครับ กัปตันสเน็กบอกว่าอยู่ระดับที่สองจะสังเกตได้ตามตัวนะครับ จะมีจุดขาวๆขาวๆนั่น นั่นก็ป่วยมาครับเอาติดรอบมาหลายวันแช่น้ำอยู่จนเกล็ดหลุดเปื่อย นะครับ แล้วก็เป็นแผลมาตามตัวตลอดเลย นะครับกัปตันสเน็กก็ต้องมาทายา นะครับ อ่า ก็ต้องเอาไปหาหมอครับสัตวแพทย์นะครับชั่งน้ำหนักเราจะต้องให้ยาปฏิชีวนะอะไรตัวไหนยังไงขนาดเท่าไหร่ อ่าแล้วมันฉีดใส่อาหารเขา นะ นี่ก็ต้องรักษากันอืมอยู่อยู่นานเพราะว่าเป็นเยอะมาก ก็กลายเป็นงูเชื่อง เขาไม่ได้ขาดสัญชาตญาณอะไรหรอกครับ ลองปล่อยไปดูถ้าลองปล่อยไปเขาก็ต้องหากินเองอะไรเองเหมือนเดิม นะครับแล้วก็เขาก็ยังขึ้นอยู่ในช่วงแรกเนี่ยขึ้นหมายความว่าเขายังแผ่แม่เบี้ยที่จะ ขับไล่ศัตรูอยู่นะครับ แต่ กัปตันสเน็กก็ต้องเลี้ยงดูเพราะว่ามันมันแผลมันยังไม่หาย เราเลี้ยงไปเลี้ยงไปก็กลายเป็นไม่เริ่มเริ่มไม่ค่อยขึ้นแล้ว เริ่มไม่แผลแม่เบี้ยแล้วนะครับก็ สู่ขั้นที่สองนะครับทำให้เชื่อง ก็คือสัมผัสกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนอุ้มไปไหนต่อไหนได้อีกแล้ว นะครับก็โดยส่วนตัวนะครับกัปตันสเน็กเขาจะมอง เขาจะรู้พฤติกรรมงูตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวเนี้ย มันมีโอกาสเชื่องได้เร็วอ่าเขาก็จะ เพิ่มครับ เพิ่ม วิธีการเรียกอะไร สัมผัสให้มันบ่อยขึ้นหน่อยบ่อยขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่องเร็วนะครับ
อืม
อ่าหลายๆท่านจะดู เสียวน่ากลัวนะครับ แต่ส่วนตัวผู้บรรยายเองก็ อืมก็เสียวเหมือนกัน นะฮะแต่ก็เชื่อเชื่อครับ ไม่ได้เชื่อใจงูนะครับเชื่อใจ กัปตันมากกว่าเพราะว่าเขาอยู่กับงูมา
เอาไปช่วยเขา
หลายสิบปีแล้วครับ
นะเรารู้แล้วงูพิษต่างๆหน้าตาเป็นไงใช่ไม่ใช่ เออเวลางูเข้าบ้านหรืออะไรเงี้ยหรือเราไปกลับไปบ้านบ้านมันรกไหมอะไรไหมไปแนะนำพ่อแม่ลูกเมียว่า เออทำบ้านให้สะอาดนะถ้าไม่สะอาดว่า มี ส่วนเอ่อมีเปอร์เซ็นต์ที่งูจะเข้าบ้านได้เข้าใจไหมครับ เออไปดูแลบ้านของเราให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ไปบอกเพื่อนบ้านด้วยนะแต่ถ้าไปเจอปั๊บก็ไปบอกได้ว่าเฮ้ยงูตัวนี้มันชื่ออะไรมันมีพิษไม่มีพิษใช่ไม่ใช่เออแล้ววิธีการจะเอาออกทำไงแจ้ง
โทรหาครูให้ไปจับ
อ่าโทรหาครูให้บ้านอยู่ไหน
อ่างทองครับ
เออครูจะขับรถไปสักกี่ชั่วโมงวะเนี่ย
สี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมง
ก็พอดี
ไปแล้ว
ผมอยู่นนท์ครับ
เอาเหนื่อยเลยนะนะ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีอีกโอ้เดี๋ยวครูผ่านไปแล้วครูจะไปจับให้นะเอาเก็บไว้ก่อนเข้าใจป่ะพอทัวร์ครูอ้าโอเคเดี๋ยวครูผ่านไปแล้วครูจะไปจับให้เดี๋ยวรับโทรศัพท์โอเคไหมเออเราเก็บไว้ก่อนนะ
ขังไว้ในบ้าน
ขังไว้ในบ้านเรามานอนนอกบ้านรู้เรื่อง
ครับ
อ่าพูดจาภาษาเดียวกันใช้ได้ โอเคไหม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูใน YouTube ของ ครูเขาอีกนะเออกับจันงู นะเดี๋ยวครูก็เปิดให้ดูก็ หาความรู้จากตรงนั้นได้อีกในอีกช่องทางหนึ่งโอเคไหมครับ อืมก็ช่วยกัน อ่าจะขับจะสับหรือจะปลูกก็ว่ากันไปเลยช่วยกันนะให้มันออกหน่อออกดอกออกผลมาได้เยอะก็แล้วกัน อ่าโอเคไหมเออ วันนี้ก็ได้เวลาแก่ได้ได้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะเอวังก็มีด้วยประการราชนี้นะ เออโอเคก็ ฝากไว้ด้วยนะครับช่วยกัน นะอ่าเขาเรียกอะไร เผยแผ่นะเผยแผ่วิชาความรู้นี้ด้วย มีใครสงสัยได้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเชิญ
ทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ ครับตรง ทำความเคารพ
ครับก็จะประมาณนี้ครับ
เอามองหน้ามองกล้อง
นะให้ความรู้แล้วก็ บอกวิธีการทำไงไม่ให้งูเข้าบ้านอ่าอยากให้มันมีอาหาร <laughs> แล้วก็อ่ะนี่ก็จะมาแตกต่างจากเจ้าตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้เจ้านำโชค อันนี้ก็เดิมก็เป็นงูที่จะเอามาให้จงอางกินครับตัวเล็กนิดเดียว <laughs> ก็ เอ่อแต่มันไม่ยังไม่ตายครับนะ Captainake เขาก็เลย
อ่า
จำใจต้องดูแลต้องเย็บต้องโอ้โหตัวนี้โดนมาเยอะโดนรถเหยียบมาครับโดนรถเหยียบนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นงูเดิมสัญชาตญาณเดิมเขาสามารถกินคนได้นะครับถ้าตัวเขาใหญ่พอเนี่ยอันนี้เขาจะมองเราเป็นอาหารครับอ่าเพราะเขาสามารถกิน
จับเบาๆจับเบาๆแค่ช้อนไว้เฉยๆ
สัตว์อื่นที่ใหญ่กว่าเขาเนี่ย
อย่ากำแน่น
ได้ถึงสามถึงห้าเท่าเลยนะครับกรามเขาสามารถถอดได้ขยายได้นะครับ
นี่มีจุ๊บด้วยมีจุ๊บ มีจุ๊บหัวงูด้วย
นะเขมือบ เนี่ยวัวหมาลูกวัวเนี่ยครับได้สบายๆเนี่ยถ้าตัวขนาดนี้นะฮะหมานี่กินได้เลยครับ นะสุนัขเนาะตัวไม่ใหญ่มาก
อ่าอ่าอ่ามา
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีข่าวทางอินเดียนะครับที่
ถ่ายวิดีโออยู่เอาเลย
ที่คนนะถูก งูเหลือมงูหลามเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ
เออ
กินเข้าไปแล้วเขาผ่าท้องเอา
เออช้อนไว้ช้อนไว้เออช้อนไว้อ่า
เอาศพผู้หญิงออกมาเป็นไปได้ครับอันนี้เป็นไปได้เพราะว่าถ้าตัวเขาใหญ่เนี่ยเขาก็กินคนได้
อ่า
นะครับ เพราะว่า งูเหลือมงูหลามนี่
จับไม่จับเบาๆเขาไว้เออเขาจะอยู่เฉยๆนั่นแหละ
ก็กินสัตว์อื่นทั่วไป ซึ่ง ตัวใหญ่กว่ากินได้สบายๆเลยห้าเท่านะครับ
ผมใส่แดกหมาในกองไป
ในช่วงต่อไปของหลักสูตรนะครับเราก็พาน้องๆมาตั้งเป้าหมายร่วมกันนะครับ โดยที่ให้น้องๆเนี่ย ทำธงประจำรุ่นขึ้นมานะครับ
เลื่อนก็ได้
โดย ลวดลายก็จะเป็นเป็นชื่อของน้องๆนะครับมาลงไว้นะครับมาเขียนไว้มาสลักไว้จะเป็นลายเซ็นจะเป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษอะไรก็ได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นะหลังจากนั้นเราก็จะ ให้เขารับน้ำเย็นๆซึ่งจริงๆเวลาเราฝึกเนี่ยเราไม่ได้ให้เขาทานอะไรพร่ำเพรื่อนะครับกินเป็นเวลา หลายๆคนอยาก ทานโค้กเย็นๆเป๊ปซี่อะไรประมาณพวกนี้นะครับเราก็จะมีให้ นะครับแล้วก็ให้เขาถือติดเป้ติดกระเป๋าตั้งเป้าหมายร่วมกันที่เราจะไปกินกันบนยอดเขาอ่านะฮะลูกนี้เลยนะครับ แล้วก็มีธงครับอ่ะเขาเรียกว่าปลุกขวัญสักนิดนึงนะครับ นะติดสโมกติดธงหน่อยนะครับแล้วก็เดินขบวนกันไปในช่วงนี้จะเห็นเป็นแถวเป็นแนวดีเนี่ยเพราะว่ายังอยู่ในพื้นพื้นราบนะครับ อยู่ในพื้นราบอยู่ในหน่วยเพิ่งเดินออกนะครับก็ยังเป็นแถวกว้างๆได้แต่พอเข้าพื้นที่แล้ว ก็ต้องไปตามตามลักษณะของภูมิประเทศนะครับเส้นทางมันจะไม่ได้กว้างขนาดนี้ ก็ให้เขารู้จักตั้งเป้าหมายครับ ความสำเร็จเล็กๆนะครับจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ นะครับ แล้วเราก็จะ ได้รับ สิ่งที่ดีตอบแทนเพียงแค่ โค้กหรือเป๊ปซี่เย็นๆนะครับมันจะมีค่ามากเลยแต่เราไปถึงจุดหมายแล้วเพราะว่ามันต้องผ่าน เขาที่สูงชันไปนะครับต้องเหนื่อยต้องล้าต้อง ร้อนต้องมีอุปสรรคมากมายครับแล้วเมื่อไปถึงที่หมาย ได้ ทานอะไรที่เราแบบเราแบกไปแต่เราทานไม่ได้นะครับในช่วงแรกเขาครูก็จะไม่ ไม่ยอมให้ทาน ให้ติดไป นะ เพื่อไปทานข้างบนกันนะครับพร้อมๆกัน ก็บางคนก็ อืม อาการเริ่มไม่ดีครับเพราะในป่า นะฮะความชันนี่
ตายก่อนแล้ว
ภาพอาจจะดูเหมือนไม่ชันจริงแล้วก็อืมพอได้นะครับ
เหนื่อยมากครับ ไป
นะยี่สิบองศาเป็นอย่างน้อยนะครับ บางคนก็หอบเหนื่อยนะฮะด้วยร่างกายที่แตกต่างกันนะครับก็ทยอยไป ไปเรื่อยๆ บางคนก็อดใจไม่ไหวครับก็งัดมาดื่มก่อนเห็นไหมฮะ นะนี่เดี๋ยวเราก็จะเขาเรียกว่าเราก็จะ เอ่อลงรายละเอียดว่าเนี่ยบางคนไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายได้ก่อน เพราะอะไรฮะอุปสรรคมันมีเยอะแยะเลย บางคนก็ท้อก่อน นะบางคนก็ชิงเขาเรียกอะไรเหมือนชิงสุกก่อนห่ามไปก่อนกินไปก่อนแล้วตัวเองก็จะ เอ่อไม่ได้ ลิ้มรสของ ของรสชาติโค้ก หรือเป๊ปซี่บนยอดเขาเพราะคุณได้กินในระหว่างทางไปแล้ว นะมันจะอร่อยผิดกันครับบางคนก็ ร่างกายอาจจะไม่ค่อยดีอย่างนี้เขาเรียกว่าแบกน้ำหนักตัวเอง <laughs> อันนี้แต่ใจสู้ครับใจสู้แค่หายใจไม่ทันเท่านั้นเองครับ นะครับพักหนึ่งก็สามารถ ผ่อนคลายแล้วก็ขึ้นไปจนถึง ยอดเขาได้เหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็ยังมี แววตาที่มุ่งมั่นอยู่ <laughs> อุปสรรคสำคัญคือร่างกายตัวเองนี่แหละครับ ช่วงพักเหนื่อยก็อืม ดูสีหน้ายังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เออก็เออเมื่อไหร่จะถึงเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้สูงมากนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลสองร้อยเองนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรเอง นะครับอันนี้ก็ ให้ตัวแทนนักเรียน ที่มีความสามารถปีนต้นไม้เก่งๆเอาธงขึ้นไปผูกบนยอดไม้ เอาให้สูงจะได้เห็นครับ เวลาลงมาข้างล่างเราจะได้เห็นอ๋อธงของเราปลิว สวายอยู่บนยอดเขาเราไปถึงตรงนั้นเหรอนะครับ จริงๆมองภาพไม่ออกนะครับ บางคนเดินไปมันไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่เมื่อเราลงมาแล้วก็จะเห็น โอ้เราก็ขึ้นไปได้ นะครับ มันจะเกิดความภาคภูมิใจครับ ถึงแม้เป็นเรื่อง เอ่อเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ก็ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ นะครับ สิ่งของที่ได้รับมันจะมีค่ามากกว่าโค้กเพียงขวดเดียวนะครับ มันจะมีค่ามากกว่านั้น
เหยียบเลยเหยียบขึ้นเหยียบเลยอะไรเออ ผูกให้แน่น นี่ลูกคนพวกผมฝึกกันมั้งเนี่ยใช่ ใช่ใช่ ผูกให้แน่นเลย
เราจะมามาสกรรมบริกรรม
ไอ้โน้ตทำไร จะพี่ใหญ่รู้ต้นไม้ทำไม โอ้โหไม่มีใครได้มาง่ายๆนะ
L L L
แม่งสุด มามาแต่เปล่า
เรียนนักเรียนนักเรียนเรียน
ครับ
ไม่ได้เติมไม่ได้กิน
เออไม่ได้เติมไม่กินหน่อยไม่ได้ว่ะ
หลังจากปักธงนะครับ แล้วก็ติดสโมกบนยอดไม้นิดหนึ่งเพื่อให้ข้างล่างได้ถ่ายเห็นควัน นะครับ ก็เดินทางกลับ
สบายครับสบายครับ
ในช่วงนี้เนี่ย
ครับถ้าไม่มีหมากก็ลงครับ
ก็ขาลงแล้วฮะไม่เท่าไหร่ นะครับ แต่ว่า ต้องรีบลงเนื่องจากว่าฝนกำลังมาครับ ฝนมานะฝนลงฤดูมาครับ
มีเงาในสัตว์
แล้วก็มีลุ้นกันอยู่ว่าข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็เราจะมาทันฝนไหม เพราะว่าถ้าฝนตก ขณะลงเขานี่ก็อืม อันตรายเหมือนกันนะครับอาจจะลื่นอาจจะอะไรต่างๆหรือ ออกมาผิดทางก็เสียเวลาไปอีกไอ้หลงคงไม่ถึงขนาดหลงครับ เพราะว่ามีครูเรานำนะครับติดตามอยู่นะครับนำตลอดนะครับ แต่มันจะเสียเวลาเพราะว่า
เออสองนิ้วหน่อยไหวไหมสองนิ้วหน่อย
แล้วก็ในช่วงฤดูกาลเนี้ย
เออ
มันเป็นฝนนอกฤดูก็
ไหวไหมไหวไหมเออ
อาจจะทำให้เด็กป่วยได้นะครับเป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดอะไรต่างๆพวกนี้ได้ แล้วก็ลุ้นกันอยู่นะครับเนี่ยสเตฟานก็ขึ้นไปด้วยครับ
นี่ครับงูยังไหวเลยครับ
นะ เอาไปด้วยเอาขึ้นไปด้วยนะครับ
เร็วเร็ววิ่งหน่อยเออ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เราจะรีบหน่อยครูก็จะเร่งหน่อยนะเอาให้ทันฝน
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
ฝนไล่หลังมาแล้ว
วิ่งหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียววิ่งหน่อยโอเค
คนนี้ที่
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
หอบหอบอยู่ก็ไหวครับสบายสบาย
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยโอเค
หน้าตายังยิ้มแย้มอยู่นะแสดงว่าโอเคครับแรงเหลือ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียววิ่งหน่อย วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
แล้วก็
โอเค
เมื่อลงมาถึงข้างล่างนะครับ นะทีมครูก็
อ๋อคอยดูวิดีโอนะคอยดู
มีผู้ใหญ่ใจดีมา
อ๋อวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เพิ่มเป็นขนมหวานมาให้อีกนะครับพร้อมกับ เป๊ปซี่ขวดที่สองรออยู่
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยโอเค
นะครับ นั่นก็จะเป็นรางวัลที่มาทานร่วมกัน มาถามความรู้สึกกันนะครับ มาสรุปกิจกรรมในเรื่องของการเดินทางไกลหรือว่าพิชิตยอดเขานะครับตั้งเป้าหมายร่วมกันนั่นเอง เราก็จะสื่อให้ให้น้องๆได้เห็นว่า แม้เป็นความสำเร็จเพียงเล็กๆเนี่ยถ้าเราตั้งใจนะครับ นะเราฝ่าฟันอุปสรรคมาได้นะมันก็จะเกิดความภาคภูมิใจ
สู้ครับ
นี่ <laughs> จะเป็นพี่ใหญ่เขาหน่อยครับ คนก็เตรียมการดีเห็นไหมมีการเตรียมการดีมีไฟชงไฟฉายมาด้วยนะจริงๆเราโดนในช่วงบ่ายนะครับบ่าย ประมาณสามโมงนะครับ สามโมงเย็น
นี่ครับน้องสเตฟานมาออกมาแล้ว
นะก็ขึ้นไปประมาณใช้เวลาก็อยู่ที่
น้องสเตฟาน
<laughs> โอ้สเตฟานติดน้ำเอ่อ
สเตฟานสเตฟานออกมาแล้วนะ
ขึ้นลงนะครับก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับได้ขึ้นหนึ่งชั่วโมงลงหนึ่งชั่วโมง
เหลือรอดกลับมานะครับ
แล้วก็
เหลือรอดกลับมา
ตรวจสอบยอดนิดนึงว่ามากันครบหรือยังลงกันมาครบหรือยังเพราะว่า เราจะ ไม่สามารถที่จะลงมาพร้อมกันได้นะครับ วันนี้ฝนกันมาครับทันบ้างไม่ทันบ้างก็มารวมตัวเช็คยอดครบโอเคปลอดภัยแล้วก็มา ผู้ใหญ่ใจดีครับมาเลี้ยงขนมเป็นสาคูน้ำกะทิบ้างเป็นเต้าส่วนน้ำกะทิ นะครับแล้วก็มีเอสอีกหนึ่งขวด ที่ฝนกำลังกระหน่ำเลยฮะ ก็ หลบได้ครับมีโดนบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ไม่ไม่กี่คนส่วนใหญ่ก็มาทัน อ่า พอเหนื่อยๆก็ได้ทานของหวานได้ทาน เอสเย็นๆนะครับเป๊ปซี่เย็นๆเดี๋ยวมาดูอาการครับว่า เวลาเขาทานจะเป็นยังไง
อ่ะ <laughs> กูใส่หน้ามันวะ เออ เอออ่ะ อืมเออเออไม่ต้องอย่างนี้เดี๋ยวโหอะไรวะมาลองดิ เป็นไงอร่อยไหม
อืม อร่อย
และสำหรับในช่วงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่าน อัญชนาลุยาพรนะครับผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอ่างทองนะครับที่ให้การสนับสนุนมานะครับ แล้วก็คุณปริชาตินะครับ เช่นกันนะฮะ คุณ อรุณีนะครับมอบค่าอาหารงูแล้วก็ยารักษางูมาให้นะครับ คุณศักดิ์สิทธิ์ขำนินประจำเลยนะครับโอนมาให้ทุกเดือนเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับท่านหนึ่งก็คือท่าน คุณทรงทรงฤทธิ์ก้าวกระโทกนะครับนี่ก็โอนมาเป็นประจำเลยนะครับในช่วงหน้านะครับมา ดูกิจกรรมผ่อนคลายสนุกๆของน้องๆนะครับที่จะทำกิจกรรมเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะนะครับกิจกรรมรอบกองไฟประยุกต์นะครับให้เขาได้ผ่อนคลายแล้วก็แสดงออก นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการ กิจกรรมที่ สื่อให้เห็นถึงความรักนะครับในสถาบันต่างๆนะครับเช่นสถาบันครอบครัวสถาบัน ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับเป็น กิจกรรมจุดเทียนส่องปัญญาหรือว่าเทียนอุดมการณ์นะครับเพื่อให้น้องๆได้รำลึกถึงสิ่งที่ผ่านมาในช่วงนั้นนะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามครับผม